สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องมะปรางน้อยรีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็จะมาสอนทุกคนนะคะ มาดูกันว่าแม็กแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ยดูลูกแม็กกันยังไงนะคะ เรามาเริ่มที่ไซส์เล็กสุดก่อนเลยค่ะ แต่แรกตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นนี่เลย number 10N นะคะ ซึ่งรุ่นแม็กตัวนี้เป็นตัวเล็กสุด เราก็บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือเป็นไซส์เล็กที่สุดก็คือใช้กับลูกแม็กเบอร์ 10 นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกแม็กเบอร์ 10 ก็คือ 27.48 นะคะ ตัวเนี้ยใช้กับลูกแม็กเบอร์ 10 ลูกแม็กเบอร์ 10 นะคะ จะสามารถแม็กกระดาษได้นะคะ ประมาณ 10 แผ่นนะคะ ก็คือประมาณ 8-10 แผ่นนั่นเอง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับขนาดแกรมของกระดาษด้วยนะคะ ถ้าแกรมอยู่ที่ 70-80 อย่างเงี้ย ก็จะไซส์จะทำได้ประมาณ 8-10 แผ่นนั่นเองนะคะ เวลาแม็กลงไปนะคะ ต่อมาไซส์ใหญ่ลงมา ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เป็นรุ่น 10D 10D นะคะ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเขียนไว้ว่า use max นะคะ number 10 นะ number 10 เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวเดิมเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือทำให้เราจับถนัดมือขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นใช้งานได้แบบทนมากกว่าตัวเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำกล่องหายล่ะ เราจะดูแม็กได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะคะ วิธีการดู อันนี้มันตัวเล็กเกินไปนะคะ มันไม่มีเขียน ปกติจะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะ เราต้องดูไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าไซส์เล็กก็ดูไว้ได้เลยนะคะ ว่ามันคือไซส์ 10 นั่นเองนะคะ ลูกแม็กเบอร์ 10 จะลักษณะแบบนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้เลย ลูกแม็ก1กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 1,000 ตัวนะคะ ต่อมานะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็คือไซส์นี้ HD 50R นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเขียนไว้ว่าสามารถเย็บได้นะคะกับ แม็ก number 3 ก็คือ 24/6 นะคะ แล้วก็ number 35 26/6 นั่นเองนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราทำกล่องหายแล้วก็เราก็สามารถดูแม็กได้ที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ รุ่นนี้จะมีตัวเอาแม็กออกจากกระดาษนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีเขียนเลยว่า use number 3 นะคะ แล้วก็ number 35 นะคะ ก็คือ 24/6 กับ 26/6 นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวไส้แม็กกันดีกว่า เบอร์ 3 ก็คือ 24/6 ตัวนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แม็กรุ่นนี้นะคะ จะสามารถแม็กได้ประมาณ 20-30 แผ่นนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลย อันนี้เป็นเบอร์ 35 นะคะ 35 ตัวนี้นะคะ มันก็จะตัวเนี้ยมันจะหนากว่า ถ้าตัวนี้นะคะสามารถใช้กับแม็กที่เป็นยิงได้นะคะ เคยเห็นแม็กที่เขาเอาไว้แบบขายแผงหวยหรือเปล่าเอ่ย อันนั้นแหละที่เขายิงแผงหวยก็คือใช้แม็กเบอร์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ได้2เบอร์ แต่เวลาเราใช้ต้องใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันจะหนากว่านิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนากว่าจริงไหมนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย หนากว่านิดนึง โอเค ค่ะต่อมานะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูกับขนาดกล่อง นะ ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้ใช้แม็กเบอร์อะไร แม็กเบอร์ 3 กับเบอร์ 35 ซึ่งเหมือนกับตัวที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือทำให้ตัวคลิปนะคะ เวลาตัวแม็กเนี่ย เวลาหนีบขึ้นมา มันจะกลายเป็นตรงๆแบบนี้ไม่โค้งๆแบบเดิมนะคะ ซึ่งทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บมากๆนะคะ ลองดู เห็นไหม อันนี้แบบเดิมใช้พื้นที่เยอะเลย แล้วก็อันนี้แบบใหม่ใช้พื้นที่น้อยลง ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันทำให้เราลดแรงในการแม็กลงถึง 30% นะคะ ซึ่งแบบดีมากๆที่ใครนะคะ ที่เขาแบบใช้แบบกระดาษแบบแม็กกระดาษหนาๆอยู่เนี่ยก็ถือว่า work มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ใช้แม็กเบอร์เดิมเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราทำกล่องหายตรงก้นแม็กนะคะ ก็ต้องมีเขียนบอกเหมือนเดิม เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 3 กับเบอร์ 35 นะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่เลย ตัวนี้ใหญ่มาก อันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าเข้าเล่มรายงานเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ใช้แม็กเบอร์อะไร ก็คือจะเป็นเบอร์ 1210 FAH นะคะ 12/10 หรือเบอร์นี้ก็ได้ 1213 FAH นี่นะคะ ก็คือ 12/13 นั่นเอง มันจะต่างกันตรงที่เห็นปะ 12/10 กับ 12/3 13 นะคะ 12 เหมือนกันแต่เลขหลังมันเปลี่ยน มันก็คือความยาวของขาแม็กนั่นเองนะคะ นี่เลย ซึ่งแม็กตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้จะได้ประมาณ 30-70 แผ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ได้ 50-110 แผ่นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของลูกแม็กกันเลยนะคะ นี่ไง เป็นลูกแม็กเบอร์ 1210 23/10 แล้วก็ 23/13 ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูกัน อันนี้ก็เอาออกมาแล้วนะ อันนี้ 23/10 อันนี้ทับ 13 นะคะ ก็คือ 13 ขามันก็จะยาวกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลย ว่ามันยาวกว่าจริงไหม เห็นไหมคะว่ามันยาวกว่ากันนะคะ ก็คือถ้าอันที่ยาวกว่ามันก็สามารถแม็กได้เยอะกว่านั่นเองนะคะ เป็นไงคะทุกคน วันนี้ทุกคนก็ได้รับความรู้นะคะ ว่าวิธีการเลือกแม็กแล้วก็แม็กแต่ละไซส์เนี่ยนะ แม็กกระดาษได้กี่แผ่นนะคะ โอเค แล้วคลิปหน้านะคะมะปรางจะเอาอะไรมารีวิวนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมะปรางก่อนใครนะคะ และถ้าใครยังดูไม่จุใจแล้วก็กดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลย เตรียมไว้เพียบคลิกเลย